สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ ตอนนี้นะคะอ้ำก็อยู่ที่ตลาดน้ำวัดตะเคียนนะคะ อยู่ด้านหลังของอ้ำนี่เองนะคะ เดี๋ยวอ้ำนะคะจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปชมบริเวณโดยรอบๆนะคะว่าด้านในนะคะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะคะ อยากเห็นแล้วใช่ไหมคะนะคะ ตามอ้ำมาดูชมเลยนะคะ ตามมาเลยค่ะ ค่ะก็มารู้จักนะคะตลาดน้ำวัดตะเคียนนะคะ เดี๋ยวอ้ำจะพา เพื่อนๆนะคะไปดูชมบริเวณด้านในนะคะว่า มีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะคะ ค่ะก็ตลาดน้ำนะคะก็เปิดทุกวันนะคะ แต่ถ้ามาวันเสาร์อาทิตย์นะคะก็จะคึกคักทีเดียวเลยนะคะ แต่ถ้ามาวันธรรมดานะคะก็อาจจะ ค่อนข้างเงียบสักนิดนึงนะคะ ค่ะก็ ตลาดน้ำนะคะอยู่ในบริเวณของวัดตะเคียนนะคะในเขตของอำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรีนะคะ ใกล้กับคลองคูเวียงนะคะ ค่ะนี้เป็นบริเวณด้านหน้านะคะ และก็เปิดทุกวันนะคะตั้งแต่เวลา 9 โมงเช้าถึงประมาณบ่าย 3 โมงครึ่งนะคะ ค่ะก็ บริเวณด้านหน้านะคะทางเข้านะคะ ก็จะมีที่จอดรถนะคะจอดรถฟรีนะคะ ตลาดนะคะก็จะ ส่วนใหญ่นะคะก็ มีหลายร้านทีเดียวนะคะที่อร่อยมากๆนะคะที่มีชื่อเสียงด้วยนะคะเดี๋ยว ตามอ้ำมาด้านในนะคะดูชมเนาะบริเวณนะคะ เข้ามาด้านในเนาะก็จะเจอนะคะ นะคะสวยๆงามๆนะคะ เผื่อว่าเพื่อนๆนะคะมา เที่ยวชมแถวจังหวัดนนท์นะคะก็ลองแวะมาเที่ยวชมได้นะคะ บริเวณนะคะก็จะกว้างขวางนะคะก็ไม่ร้อนนะคะหลังคาสูง นะคะก็จะไม่ร้อนนะคะแล้วก็ถ้าฝนตกก็จะไม่เปียกด้วยนะคะ ก็จะมีมุมถ่ายรูปนะคะน่ารักน่ารักแบบนี้ด้วยนะคะ อันนี้ก็นิดนึงนะคะมุมน่ารักน่ารักนะคะก็มาได้นะคะถ่ายรูปเซลฟี่อะไรประมาณนี้นะคะ ค่ะก็ บริเวณโดยรอบๆนะคะ การจัดการนะคะค่อนข้างนะคะเป็นระเบียบนะคะแล้วก็เดินได้แบบสบายๆนะคะ สำหรับเพื่อนๆนะคะที่อยู่บริเวณใกล้เคียงนะคะก็อาจจะรู้จักตลาดแห่งนี้นะคะว่า เป็นตลาดที่มีของกินของขายนะคะพอสมควรทีเดียวนะคะอันนี้ก็ของกินแล้วนะคะอ้ำก็ชอบนะคะ ข้าวเกรียบนะคะ นะคะก็น้ำอะไรประมาณนี้เนาะ ของสดๆใหม่ๆนะคะน่าทานมากๆนะคะห่อหมกนะคะห่อหมกปลาช่อนนะคะ น่าทานมากๆนะ ของกินนะคะต่างๆนะคะ ผลไม้นะคะผลไม้แช่อิ่มนะคะ ของกินนะคะแล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนะคะ อันนี้ก็ซื้อไปทำกับข้าวได้นะคะฟักทองอะไรต่างๆเนาะ นะคะเดินแบบชิลๆสบายๆนะคะ ตลาดน้ำวัดตะเคียนนะคะก็มีหลายมุมทีเดียวนะคะ ที่น่าสนใจนะคะ แล้วก็สะอาดสะอ้านด้วยนะคะมีมุมแบบนี้ด้วยนะคะ มุมน้ำตกเล็กๆนะคะ อันนี้ก็เป็นขนมเบื้องยวนนะคะก็มีชื่อเสียงนะคะที่นี่ด้วย นะคะก็จะทำแบบกันใหม่ๆแบบนี้เลยนะคะ นะคะมาแล้วเราอาจจะเดินดูชมก่อนนะคะแล้วก็แวะกลับมา ซื้อได้เลยนะคะชอบแบบไหนอะไรแบบไหนเนาะ หมูสะเต๊ะนะคะก็อร่อยนะคะก็เป็นอีกหนึ่งร้านนะคะที่มีชื่อเสียงนะคะ ราคาก็60 บาทอะไรประมาณนี้นะคะ ขนมปลาแนมนะคะอ้ำเองก็ยังไม่เคยทานนะคะ นะคะสำหรับเพื่อนๆที่รู้จักนะคะและชอบที่นี่มีนะคะ เสาร์อาทิตย์นะคะก็จะเยอะนะคะร้านค้าต่างๆนะคะข้าวมันไก่นะคะอันนี้ก็แนะนำนะคะ ของกินนะคะก็หลากหลายนะคะ ขนมผลไม้นะคะนะคะไส้กรอกอีสานก๋วยเตี๋ยวเรือก๋วยจั๊บอะไรประมาณนี้นะคะอันนี้ขนมครกนะ กล่องละ20 บาทนะคะ อันนี้ก็อร่อยมากๆนะคะเพราะว่า นะคะอ้ำก็เล็งไว้แล้วนะคะ นะคะก็ มีหลากหลายเมนูนะคะเข้ามาแล้วนะคะก็ นะคะมาซื้อของนะคะ ได้หลากหลายเลยนะคะเพราะว่าทาง สถานที่นะคะก็มีโต๊ะเก้าอี้เนาะ นะคะให้เราซื้อแล้วก็มานั่งทานได้นะคะอันนี้ก็ ขนมจีนนะคะ นะคะมีแกงอะไรประมาณนี้นะคะชอบแบบไหนนะคะก็ สั่งได้เลยนะคะแล้วก็ไปนั่งทานที่โต๊ะนะคะ ผลไม้นะคะ กล้วยก็มีประโยชน์มากมายนะคะปลาทูนะคะ ปลาทูอันนี้เรียกว่าปลาทูเค็มนะคะก็ทานกับข้าวก็อร่อยมานะคะอาจจะซื้อกลับบ้านนะคะ อันนี้แนะนำเลยนะคะที่มีชื่อนะคะไส้กรอกนะคะ ไม้ละ15 บาทนะคะ อร่อยมากๆนะคะอันนี้แนะนำนะคะแล้วก็ นะคะมีขิงนะคะก็ถ้วยละ20 บาทนะคะ มีแบบเปรี้ยวแล้วก็ไม่เปรี้ยวนะคะก็เลือกได้นะคะ ก็มีผักสะอาดๆนะคะเอามาแกล้มด้วย ซึ่งอ้ำเองก็ชอบนะคะ ขิงนะคะ20 บาทนะคะลูกชิ้นนะคะ นะคะลูกชิ้นทอดนะคะ อันนี้ก็ ของกินของฝากนะคะก็เป็นภาพรวมๆนะคะ แล้วก็มีอีกเยอะเลยนะคะ หลายๆเมนูนะคะ ราคาก็โอ้โฮถูกมากนะคะ สำหรับ วันหยุดนะคะก็แนะนำนะคะสำหรับพามาเป็นครอบครัวนะคะก็มาทำบุญนะคะซื้อของนะคะ นะคะจากชาวบ้านนะคะมุมนี้นะคะของจากชาวบ้านเนาะก็จะพายเรือนะคะมาขายแบบนี้นะคะ อันนี้ก็ชาวบ้านนะคะก็เอามาขายเนาะเราก็อุดหนุนนะคะได้เลยนะคะสดๆใหม่ๆนะคะ ราคาก็ไม่แพงด้วยนะคะ ผักสดๆนะคะที่ชาวบ้านนะคะเอามาขายนะคะ นะคะ เยอะเลยนะคะ กล้วยหอมกล้วยน้ำว้านะคะมะละกอมะนาวนะคะ ไข่นะคะนะคะมีเลยนะคะ ยำปลาดุกฟูนะคะนะคะก็ ชอบแบบไหนนะคะก็เลือกซื้อได้เลยนะคะ อันนี้ลูกตาลนะคะลูกตาลสดๆเนาะ ก็มาทำขนมตาลนะคะ ซึ่งหาทานยากด้วยนะคะเพราะว่าลูกตาลอยู่สูงนะคะ ต้นเขาจะสูงนะคะ อันนี้มุมของข้าวต้มมัดนะคะ นะคะก็มีขนมนะคะ หลากหลายทีเดียวนะคะ ซึ่งเพื่อนๆนะคะต้องมาสัมผัสแล้วก็มาดูด้วยตนเองนะคะก็ จะรู้เลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ขนุนนะคะ ผักต่างๆนะคะก็สดๆใหม่ๆนะคะผลไม้นะคะ ฝรั่งนะคะส้มก็มีนะคะกระท้อนเงาะนะ เผื่อว่าจะซื้อกลับบ้านนะคะก็ ราคาก็ไม่แพงนะคะ น้อยหน่านะคะ ที่นี่นะคะก็จะมีการทำบุญบ่อแบบลอดใต้โบสถ์นะคะ หรือว่านอนในโลงศพนะคะ สะเดาะเคราะห์ ด้วยนะคะ หรือถวายสังฆทาน อะไรต่างๆนะคะ ไหว้สรีระสังขารนะคะของหลวงพ่อแย้มนะคะ ในศาลานะคะ ก็เตรียมไว้นะคะ มีกิจกรรมพายเรือนะคะ มีกิจกรรมพายเรือด้วยนะคะ แล้วก็ห้องน้ำสะอาดนะคะ นะคะ ห้องน้ำก็สะอาดด้วยบริเวณโดยรอบๆนะคะ ก็จะค่อนข้างสะอาดนะคะ จัดเป็นระเบียบนะคะ อันนี้บริเวณนะคะ ก็ของกินของขายนะคะ มุมนี้เลยแนะนำนะคะ ร้านก๋วยจั๊บนะคะ ที่ขึ้นชื่อนะคะ นะคะ ก็มา ลองสัมผัสนะคะ แล้วก็มาพักผ่อนนะคะ อยู่แถวจังหวัดนนท์นี่เองนะคะ ขนมของกินต่างๆนะคะ ก็จะพายเรือนะคะ มา จอดไว้ขายแบบนี้นะคะ เราก็ได้มีโอกาสมาอุดหนุน นะคะ พ่อค้าแม่ค้าชาวบ้านด้วยนะคะ อันนี้มุมของก๋วยจั๊บนะคะ น่าทานมากๆนะคะ อันนี้มุมขนมนะคะ ก็สำหรับเพื่อนๆที่ชอบนะคะ ซื้อไว้ทานหรือว่ากลับบ้านนะคะข้าวเกรียบปากหม้อนะคะ ทำกันแบบใหม่ๆแบบนี้เลยนะคะ ค่ะข้าวหลามนะคะ ร้านนี้ก็แนะนำนะคะก็4กระบอก100บาทนะคะ ค่ะจะเป็นข้าวเหนียวขาวหรือข้าวเหนียวดำนะคะก็มีนะคะแล้วก็ น่าทานมากๆนะคะทำแบบนี้เลยนะคะ นะคะเผากันแบบเห็นๆนะคะ ซึ่งก็หาชมได้ยากนะคะเพราะว่า ต้องใช้บริเวณสถานที่นะคะในการทำการเผานะคะ และก็สะอาดอร่อยด้วยนะคะ ค่ะเขาก็จะตอกให้แบบแกะได้แกะพร้อมทานเลยนะคะ นะคะต้นไม้นะคะก็มีนะคะ ฟักแฟงนะคะก็ซื้อเป็นกับข้าวได้นะคะ ต้นกล้วยไม้นะคะ ก็เป็นบริเวณโดยรอบๆนะคะนำมาฝากให้กับเพื่อนๆนะคะ ได้รู้จักตลาดน้ำนะคะวัดตะเคียนนะคะ อยู่ที่จังหวัดนนทบุรีนะคะ เป็นอีกหนึ่งสถานที่นะคะนี่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะเผื่อว่า แวะเวียนมานะคะก็ลองมาเที่ยวชมดูนะคะ ต้นดอกมะลินะคะก็เผื่อว่าจะ หานะคะหาดูหาซื้อนะคะก็ที่นี่ก็มีด้วยนะคะ ต้นเล็กต้นใหญ่นะคะก็ว่ากันไปนะคะ ขนมไทยโบราณตากะยายนะคะ ก็หาดูชมได้ยากนะคะในการหยอดนะคะแบบนี้นะคะ ซึ่งเราส่วนมากเจอแล้วก็คือสำเร็จแล้วใช่ไหมคะอันนี้ก็คือทำแบบหยอดแบบไหนอะไรทำ แบบไหนนะคะถึงได้ออกมาแบบนี้อะไรอย่างนี้นะคะ คุณตากับคุณยายเนาะมาอุดหนุนด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ นะคะนำมาฝากเนาะ ให้กับเพื่อนๆนะคะภาพรวมๆนะคะก็ เผื่อว่าชอบแบบนี้นะคะก็ลองมาเที่ยวชมดูนะคะ ค่ะก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมนะคะถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอั้มกิตติคุณนะคะเป็นกำลังใจด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูชมนะคะสำหรับคลิปหน้านะคะว่า จะนำอะไรน่ารักน่ารักสาระน่ารู้มาฝากให้กับเพื่อนๆอีกนะคะ ค่ะก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็รักๆทุกท่านนะคะดูแลสุขภาพด้วย นะคะสำหรับคลิปนี้ก็บายบายก่อนค่ะ